มาคือกันเด้ออ้าย
สาวสีหมานแล้วพี่น้องเอ้ย
หมานแล้วได้สาวสีได้
กำลังพอเดียวเอาอยู่ เก็บเห็ดตับพี่น้อง บ้าโธ่ ชิได้สมุกอันเจ้านะ อันสมุก ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อที่ติดตามและรับชมช่องสาวฟองตลอดมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้สาวฟองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป สบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้สาวฟองไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หาเห็ดตาบหรือว่าเห็ดโปะนั่นละ ไปทางพุ้นละพี่น้องเอ้ย ทางห้วยโค้ย ทางบ้านจำหาดพี่น้อง สาวฟองไปมื้อนี้ ทางหน้าแม่สาวฟองพุ้นละ ไปมื้อนี้กะสาวแยะ สาวมุก บ่แม่น สาวสีท่าแด่พี่น้องเอ้ย ห้าคน เดี๋ยวสาวฟองไปก่อน ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวฟองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ นี่ ตอนนี้ก็สาวแยะ แล้วก็สาวมุก บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดตับ อยู่ทางพุ้นละพี่น้อง ทางห้วยโค้ยพุ้นละ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
บ่แม่นยันยุงขบบ่แม่น ปิดคักแล้วแม่นได้ เห็นบ่กำ ได้เห็ดตาบ ป้า ต้องงามไหมเนาะ ได้จักหมู่นี่นะกำ หมู่เดียว หมู่เดียวบ่ไกลหลาย บ่กำหากับแม่ กับสาวเน่ เออ นี่ เลาะมาทางนี้กะหมานแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> หลายบ่เน่ หมานละ ป้า โตเนาะนี่ พอเดียวหุ้มกระปั๊มอยู่ เอาแม่น หน้าดอกนั้น ไปเลยสาวสี่ หมานบ่
มาคือกันเด้ออ้าย
สาวสี่หมานแล้วพี่น้องเอ้ย
หมานแล้วได้สาวสี่ได้
กำลังพอเดียวเอาอยู่ เป็นเลยชะนี่ แม่ ดอกน้อยๆ หาก็ออกบ่ ท่วมผลเนาะ ป้าโต เอ้ยเลยจังเห็นดอกน้อยก็ดอนี่
เห็น
น่ะนี่ชะแยะพี่
แม่มันออก
นี่ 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 นี่ว่าแม่นนี่ นี่
หมู่หนึ่งเอาบักหลายๆ คนหนึ่งคือว่าได้
นี่ กระจูมมันพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นหาไว้นี่ไม่ได้ เห็ดตับน้อย
ต้องคอยไป
หมานพี่น้องเอ้ย สมุกว่า น่าจะแยะเฮาแหละ ไอ้ปิดมันนี่ โต กระจูมมันเนาะ
มาเอาให้ หลายอยู่
น่ะ เฮามาโนชาวซี่
โชโก้เห็นผ่านโชโก้ได้บาน
เฮ้ยผู้เห็นกับอันเดียว อ้าวคู่นี่เชื่อน้ำเดียว มีอ้อมีลายไปเลยเนาะ
งามเลยทุกคนเลย ก็
โอ้อยู่ไหนมันก็มี
ท่านคนกับจักเนาะ
ท่านได้พ้นมืออื่นมาจอบเอาได้นี่
ท่านคนก็มี
มีลายอ่ะ
มีนี่บอลมันไปเห็นพี่น้อง บัดนี้เอาคนละยุ่มพี่น้องเอ้ยสองยุ่ม สมุกกับสะแยะมาแม่นกับเมื่อเทงนั่นแหละ แต่พ่อก็มีอันเชื่อมันเชื่อกรุ๊ปเอานี่ละ
เห็นได้บ่ คือกูก็ได้
โอ้ยหักไป
ตาเอาฮิตา อีตาหนึ่งเชิดหาอีบอนอื่น เน็ตแล้ว
เป็นเลิกว่าแม่น
ลาย
กำคลีอยู่บ่ หากำลังพ้นพี่น้องเอ้ยนี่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  ป้าตัว
บริชูดบลัด
นี่
มืออื่น
กำลังอ้อพี่น้องกำลังหากเป็นกระตูขึ้นมาพี่น้องเอ้ยนี่ แม่นแต่เก็บ เป็นเลยสัชิท่า
เอาไม่ได้
หากำคลีอยู่เนาะ ลายคักขนาด
มืออื่นนี่บาท
หักเอาแม่น
กว่า
ก็ยังว่ำได้ตกห้วยได้ เอานี่ก็พอเดบุกอีละ เอาลายอยู่ปะ
แม่นนี่แล้วเฮาไปเห็น
กำลังอ้อพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นเอาแล้วในตอนนี้
กำลังอ้ออันหา เห็นเข้าไปไหวนี่ไม่เห็นพี่น้องเอ้ยผู้แม่นผู้ผู้ผู้
อ่ากำลัง
แล้วนั้น
ผู้น่ะ น่ะ
กำลังเรียบไปเป็นนั้นเขาแล้ว
เห็นบ่ น่ะแม่นกำลังเข้าไปเอาพี่น้องเอ้ย น่ะดอกอยู่เตินกับบักใหญ่ ทางใต้พูน
ใส่หน้ากำลังพ้น
พอดีหาโมนพี่น้องเอ้ยนี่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 มาพี่น้องมาพี่น้อง เก็บเพชรตาบพี่น้อง บ้าโถ ข้าวสลานพี่น้องข้าวสลาน
เอา เอา
มาเด้อสาวซี
ไปสิท่า
เลือกพี่น้อง
พี่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวสลานอยู่พี่น้องเอ้ย ก็
พี่น้องพี่น้อง
นี่
พี่น้อง
บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเลย
มาพี่น้องมาพี่น้อง เก็บไปได้พี่น้องเอ้ย
หาหยิบผ้ามันหมุนมาละ สิเลยหมุน
แม่นหาแล้วแม่นหา
เก็บเก็บ
แม่นหาเย็บผ้าหมุนไม่ละ
ว่าแม่นสมุกมุกมุมนี่ได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามาฮอตเทงแล้วละเอามาตะป้าละ ชิเลยสมุกอันเจ้านะ อันสมุกกับพี่น้องเอ้ย ที่ลายเต็มมีแต่อันงามๆทั้งเม็ด อันนี้อันค่อยกับอันว่าแม่นนี่ชื่อเด้อว่าแม่น สะเฮินนูนได้พี่ละ กำลังงามพี่น้อง นะบัดนี้ก็สิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเมื่อพุละเมินเว้งพุละเมื่อเอ็ดกินอยู่บ้านพุละบอลมอนท่ากินอยู่เทิดละ มาเทิดพอดีฝนตกเอ็ดไปชะแยนะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำกิน เนี่ยต้มน้ำกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไป เทาะเห็ดตาบก่อนเทาะเบิ่งเห็ดตาบก่อนเลาะตีนมันพี่น้องเอ้ยเลาะตีนแกง ได้กระซ้ำหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว เลาะตีนมันก็บัน เดี๋ยวงามๆมีดดงเดียวพี่น้องเอ้ยเฮ้ยสมุกเลาะ เป็นเดี๋ยวเลาะ เห็ดตับกำลังระเบิดพี่น้องไอ้ตอนนี้ กำลังระบาดแห้ง มีแต่ดอกอัน กระจุมงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ มาเด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดตับ ตอนเทง ส่วนนี้ก็เลาะมันทันแล้วอยู่ มัน ล้างอันเลาะแล้วนี่แกงพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะมากินมื้อแรงเอา เฮาแกงตัวนี้ก่อน เพราะตอนนี้ก็เย่งข้าวแห้งแล้วล่ะ พอล้างมัน เพราะว่าไม่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย เพื่อสมุกล้างผู้เดียว แดดแล้วได้บัดนี้แดดเห็ดตับแล้วบัดนี้ ລ້າງໃສ່ໝໍ້ ບາດນີ້ນ້ຳຊອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະລາວ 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 ແລ້ວເອົາເຊີໂລດ. ລ້າງນ້ຳທີສອງສະອາດລະ. ເຊີຫຼາຍໂພດນັ້ນນະ ເອົາອີກ. ໄປມັນ. ດຽວໄປຕຳແຈ່ວມາເຊີກ່ອນ ບັດນີ້ຕຳມະຂິດມາເຊີກ່ອນ. ມຸກຕຳມະຂິດເຊີແກງເຫັດຕາບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມະຂິດກໍມະຂິດສຸກ ເຊີມະຂິດກ່ອນ. ພໍແລ້ວ ໃສ່ປາແດກ. ເອົາຜັກຂີ້ໄລ່ມາຜຶກເຊີ ລ້າງຊິເດີ. ເຊີຜັກສະໄລພີ່ນ້ອງ ຜັກມະລະອັນລະ. ເອົາຝາໝໍ້ປິດໄວ້ບາດນີ້ ຖ້າແຕ່ມັນຟົດນັ້ນລະ. ຟົດແລ້ວລະ ແກງເຮົາກໍສຸກແລ້ວລະ. ເຂົ້າມາຂະຫຼົ່ນມຶງເນາະ ສະໝຸກນີ້ນະ. ປຸງບາດນີ້.
ดู พี่น้องเอ้ยแกง เห็ดตับมันก็เต็มถ้วยบักใหญ่ มาพี่น้องแซ่บๆตอนเที่ยงๆเขาจะแยะสมุกมาแม่ลงมือนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่เอาเขาไม่เอาเขา
เป็นเลยแซ่บบ่แม่น
จ้ะ ไม่เอาเขา
อิ่มมาแต่เฮิรนพี่น้องเอ้ย อันนี้นะมาเฮอบาลมอนบาลมอน
เด้อพี่นะ
มาให้ตั้งแต่เช้าเลยละ
นอนท่ากินเช้านะ
มาให้มาถือข้าวพี่น้อง เป็นเลยแซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
มันชะแยะ
แซ่บอยู่กินข้าว
ชะแยะมากินน้ำพลอยล่ะ แซ่บบ่ชะแยะ
ตกละตกแล้วมุก
ฝนก็ตกไหมแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากคอยกินข้าวเทงกะอิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดตับแซ่บๆอาหารเทงเฮามานี่ ไปหาเห็ดตับกะ ได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยมานเติบ สำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะคลิปหน้าก็พบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าขอขอบใจหลายเด้อ